หมักสมุนไพรนะครับ น้ำหมักนะครับ สมุนไพรนะครับ ใบกระดูกไก่ดำนะครับเพื่อนๆบรรเทาอาการนะครับ บรรเทาอาการนะครับ ปวดข้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆปวดตามข้อนะครับ ปวดตามกระดูกนะครับ มีการอักเสบของเส้นเอ็นนะครับ ปวดเมื่อยประการใดนะครับ ช่วยได้มากๆเลยนะครับ ตีก็ลองดูแล้วนะครับ ถูกใจจึงแบ่งปันนะครับ ถูกใจจึงแบ่งปันนะครับ นี่นะครับ คือเราไม่ต้องไปหมักสมุนไพรโบราณด้วยตัวเองนะครับ เพราะการหมักจะใช้เวลานานมากนะครับ ขวดนี้นะครับ 190 บาทนะครับ เพื่อนๆโอนค่าส่ง 59 นะครับ เพื่อนๆปลายทางนะครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับ เป็นน้ำหมักสมุนไพรนะครับ ฉีดตรงไหนหายเมื่อยตรงนั้นนะครับ บรรเทานะครับ บรรเทาเห็นไหมเอาอาการก่อน เขาเขียนว่าบรรเทาอาการดีมากๆเลยครับเขาบอกว่าบรรเทาอาการแต่จริงๆฉีดแล้วดีมาก แต่อย่าพูดว่าหายเด็ดขาดนะครับ แต่มันดีจริง ๆนะครับ เอาเป็นว่าแบบนี้นะครับ แบ่งนะครับ จะได้ช่วยบรรเทาซึ่งกันและกันนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ก็จะใส่ห่อกันแบบนี้นะครับ สนใจสั่งมาได้เลยนะครับ เป็นน้ำหมักสมุนไพรเราไม่ต้องไปหมักเองให้เหนื่อยนะครับ ขวดละ 290 บาทนะครับ สั่งมาหลาย ๆ ขวดก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือขออนุญาตจัดส่งนะครับ และที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆนะครับ ขอแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ แบบนี้เลย เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ ตีได้มาอยู่ประมาณสัก 7 วันนะครับ ฉีดเองถ้าใช้เองนะครับ จนแบบถูกใจแล้วนะครับ จึงเริ่มทำคลิปนะครับ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ของทุกอย่างต้องลองใช้กันก่อนนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆ แล้วก็มาแบ่งปันกันเลยทีเดียวก็ไม่เหมาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ น้ำสมุนไพรหมักบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็สั่งกันแล้วนะครับตีก็ยังใช้อยู่นะครับ ปัจจุบันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ